สวัสดีครับ นี่เราก็เลิกงานแล้วนะครับนะเลิกงานแล้ว เราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับวันนี้ สวัสดีทุกคนสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับนี่เราก็อยู่ที่เส้น ลาดพร้าวนะครับเนาะ เลิกงานแล้วนะครับเรากำลังจะเดินทางกลับที่พักนะครับเนาะ ก็คือ รามอินทรานะก็เหมือนเดิมนะครับทำงานทุกวันอันนี้ก็ลาดพร้าวสี่สิบเอ็ดนะ ซอยภาวนา นะครับ ซอยภาวนา วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับเนาะ เป็นวันเสาร์นะครับวันนี้ วันนี้เราก็มาทางซอย ลาดพร้าวสี่สิบเอ็ดนะครับจะลัดไปทาง วัดลาดพร้าว ลัดไปทางวัดลาดพร้าว อันนี้ก็คลองลาดพร้าวนะครับเนาะ คลองลาดพร้าวนะครับ เป็นคลองลาดพร้าวอันนี้ก็เป็นวัดลาดพร้าวนะครับ วัดลาดพร้าว รถเยอะนะครับนะรถเยอะ ถนนแคบ รถเยอะถนนแคบนะครับนะ แล้วก็ลัดออกมาเส้น ลาดพร้าววังหินนะครับ เส้นนี้ก็คือเป็นเส้นลาดพร้าววังหิน ครับ ลาดพร้าววังหิน เดินทางกันต่อครับนี้ เอกมัยรามอินทรานะครับนะเราก็มาถึงเส้น เอกมัยรามอินทรา ก็รถ เยอะเหมือนเดิมนะครับเนาะ รถมากเหมือนเดิม เส้นนี้ไม่จะว่าเป็น วันธรรมดาหรือว่าเป็นวันเสาร์นะครับเนาะ รถก็ เยอะเหมือนเดิม นะครับไม่รู้ไปไหนกันเนาะ ฝั่งนู้นก็เยอะนะครับเนาะ ก็ ไปกันต่อนะครับ จนถึงบ้านเนาะครับเนาะแล้วก็วิ่งเส้นนี้ยาวไปจนถึง วัชรพลนะครับ รามอินทราวัชรพลนะเราก็ต้องข้ามสะพานข้ามแยกไปก่อนนะ ที่สะพานข้ามแยก ทำแยกมาแล้วแล้วก็จะไปขึ้นสะพานอีกที่หนึ่งนะครับสะพาน ข้าม รามอินทรานะครับเนาะ รามอินทรา นะครับไปกันต่อครับ ข้ามแยก รามอินทรานะครับ ทางนี้มันก็ขึ้นทางด่วนได้เนาะ ขึ้นทางด่วนได้นะครับ นี่เราก็ไปทางวัชรพลมินบุรี ทางวัชรพลมินบุรีนะครับ วนลงไปเลย บรรยากาศวันนี้ไม่มีฝนนะครับอากาศ ร้อน ไม่แน่ดึกๆฝนอาจจะตกนะครับ วันนี้ร้อนมากนะ หน้าปัดรถ มอไซค์สามสิบเจ็ดองศานะครับเนาะ ร้อนมากตอนเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนี่เราก็มาเส้น รามอินทรามินบุรีแล้วนะครับเนาะนี่มุ่งหน้าไปมินบุรีนะครับเนาะอันนี้สถานีวัชรพลนะครับ สถานีรถไฟฟ้าวัชรพล ก็ รถเยอะนะครับเหมือนเดิม นะ ไปกันต่อ นี่เราก็มาถึงแยก คูบอนนะครับนะ ถึงแยกคูบอนแล้วนะครับวันนี้ เราต้องเลี้ยวซ้ายนะ ไปคูบอน ตรงไปก็ไป แฟชั่นไอแลนด์นะครับไปมินบุรีนะครับนะ ตรงไป นี่นะครับถนนคูบอน บางกะปินะเลี้ยวขวาไปก็เป็นบางกะปิ ไปเดอะมอลล์บางกะปิไป อ่า นี่ครับ เราก็ต้องเลี้ยวซ้ายไปนะครับเนาะ เลี้ยวเลี้ยวขวาที่ไปบางกะปินะครับแล้วก็จะผ่านตลาดปัดวิกรนะ ตลาดปัดวิกร นี่ครับแล้วก็เลี้ยวเข้าไป นะครับ นี่ครับ ครับ นี่ก็ใกล้จะถึงบ้านเราแล้วนะวันนี้ก็โอ้ไม่มีอะไรขายเลย ไอ้ ข้าวหมูกรอบหมูแดงหมูกรอบแล้วก็ไม่ขายนะครับวันนี้ ครับ ไปกันต่อครับ นี้เราก็มาถึงที่พักที่พักเราแล้วนะครับเนาะ ถึงที่พักเราแล้วนะเข้าไปในหมู่หมู่บ้านแล้วนะครับ นี่ครับ มันก็ถึงบ้านเราแล้ว โอเคถึงบ้านแล้วครับผมนะครับเนาะ โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ